นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คนี่เป็นจุดไฮไลท์จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่สวยงามมากๆเริ่มจากแหลมตรงโน้นนะทุกคนที่ทุกคนมองเห็นอยู่เดี๋ยวยายจะซูมกล้องเข้าไป ตรงนั้นเขาเรียกว่าหาดดอกเกดสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายมาส่งหลานที่โรงเรียน นะคะแถวโรงเรียนของหลานเนี่ยจะใกล้จะอยู่ใกล้กับเขื่อนลำปาว เดี๋ยวยายจะพาทุกคน ไปแวะเที่ยวกันสักนิดแล้วค่อยกลับบ้านเดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนดูก่อนว่าเส้นทางที่เราจะไปเขื่อนลำปาวนั้นสวยงามแค่ไหนนี่คือทางไปเขื่อนลำปาวนะคะอีกประมาณสัก สองกิโลก็น่าจะถึงทุกคนก่อนที่เราจะ แวะขึ้นชม ไฮไลท์ของเขื่อนลำปาวไปที่สันเขื่อนลำปาวนะยายจะพาทุกคนมาดูจุดแลนด์มาร์คของกาฬสินธุ์ อีกจุดหนึ่งที่ ฤดูกาลอ่า เขาเรียกอะไรวันหยุดเนาะวันหยุดไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วจุดเนี้ยจะเป็นจุด unseen ของชาวกาฬสินธุ์เลยก็ว่าได้นอกจากวัดสวยๆแล้วก็ยังมีนี่เลยทุกคน แฟบหันให้ดู เป็นยังไง เดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนดูนะ จุดนี้เขาจะเรียกว่า ผันน้ำทุกคน นี่เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของชาวกาฬสินธุ์ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์ ก็ต้องมาจุดนี้มาที่นี่ นะคะนอกจากเขื่อนลำปาวแล้วนอกจากวัดสวยๆแล้ว เดี๋ยวยายพาข้าม มาดูฝั่งนี้ ตรงที่ยายยืนอยู่มันจะเป็นสะพาน นี่ เห็นไหมทุกคน ไปจนสุดโค้งนี้เลยก็จะมีร้านค้าไปจนสุดเลยนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้มีห่วงยงห่วงยางให้เล่น นะคะ น้ำก็จะมีลึกบ้างตื้นบ้างถ้าเขาปล่อยน้ำไม่มากก็จะนี่แหละค่ะ ก็จะมีโขดหินตามลำธารไปเรื่อยๆนี่เป็นแลนด์มาร์กอีกตรงนึงทุกคนที่ที่เขาจะปล่อยน้ำเขื่อนออกมานะคะอยากให้ทุกคนดูมันสวยเนาะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาก็ปล่อยน้ำออกมาตรงนี้เลยพอเขาปล่อยน้ำออกมาแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน นู่นมันก็จะไปจรดอ่ากับ อ่าผันน้ำเมื่อกี้ที่ยายพาคุณผู้ชมไปดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะ นี่แหละค่ะน้ำมันก็จะไหลไปในสายธารเดียวกัน โน่นค่ะก็จะมีชาวบ้าน ทอดแหอยู่ตรงกลางเกาะเลยตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงสันเขื่อนลำปาวแล้วนะคะทุกคนทางหลังยายนี่ก็จะเป็นแท่นชื่อของเขื่อนลำปาวแล้วก็เป็นพญานาคนะคะ ส่วน ด้านนี้ นี่เลยก็จะเป็นเขื่อนลำปาวของจังหวัดกาฬสินธุ์ของพวกเรานี่เอง นี่เป็นจุดแลนด์มาร์คนี่เป็นจุดไฮไลท์จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่สวยงามมากๆเดี๋ยวยายจะไปยืนอยู่ใกล้ๆสันเขื่อน โอ้ลมแรงมากเลย นะคะพยายามป้องไม่ให้ลมมันเข้าเวลาพาก ชู สวยงามไหมทุกคน เหมือนทะเลเลย ลมแรงมาก เดี๋ยวยายกลับกล้องให้ดูแล้วเดี๋ยวยายจะพากไปทีละจุดทีละจุดว่าแต่ละจุดที่เห็นแต่ละเกาะที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันบ้าง เริ่มจากแหลมตรงโน้นนะทุกคนที่ทุกคนมองเห็นอยู่เดี๋ยวยายจะซูมกล้องเข้าไป ตรงนั้นเขาเรียกว่าหาดดอกเกต หาดดอกเกตจะเป็นชายหาดที่อยู่ติดกับเขื่อนลำปาวเลยนะทุกคนเป็นชายหาดของเขื่อนลำปาวนั่นคือจุดที่เขาอนุญาตให้เล่นน้ำได้ เขาอนุญาตให้เล่นน้ำได้นักท่องเที่ยวอาหารเครื่องดื่มจะอยู่ในนั้นทั้งหมดเลย นะคะทางเข้าก็จะเป็นทางโน้น เข้ามาเข้ามา ไปเรื่อยๆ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 ตรงนี้ จะเห็นเพียงลิบหลี่เห็นไหมทุกคนเห็นเพียงลิบหลี่ จะเป็นนี่ดูมือยายนะ ที่เป็นแหลมเนี่ยเขาเรียกว่าแหลมโนนวิเศษ ถัดจากแหลมโนนวิเศษจะเป็นสะพานเทพสุดา ทุกคนเห็นไหมนั่นก็คือเป็นอันซีนของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกที่หนึ่งก็คือสะพานเทพสุดาแหลมโนนวิเศษก็จะเหมือนกันก็จะมีนักท่องเที่ยว ทั้งวันทั้งตอนเย็นและตอนตอนกลางคืนจะสวยมากที่มีเรือไดโนเสาร์มีเจ็ตสกีอะไรที่เขาเล่นน้ำกันตรงนั้นแล้วก็ตอนตกกลางคืนก็จะมีร้านหมูกระทงกระทะ ตรงแหลมโนนวิเศษนะคะ ถัดมาทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ เห็นภูเขาลูกนี้ไหมนี่นี่ภูเขาลูกนี้เลย เขาเรียกว่าภูสิงห์ ภูสิงห์หรือวัดพุทธาวาส ทุกคนไป search ได้เลยนะที่มี พระใหญ่พระพรหมภูมิปาโลเป็นพระเก่าแก่ ที่สร้าง ขึ้นสมัยโน้นตั้งแต่ยายยังไม่เกิดน่ะ นะคะ ถัดมาเป็นภูเขาลูกนี้ถ้ายายพูดผิดขออภัยด้วยนะเขาเรียกว่าภูภูปอ นะคะ ภูปอภูปอมีอะไรภูปอจะมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรพระปางสายญาติ สร้างสมัย สมัยสงครามโลก นะคะมี สร้างสมัยตั้งแต่สมัยสงครามโลกเลย ถัดมาจากนี่ นี่ที่ทุกคนเห็นอยู่เดี๋ยวยายปรับกล้องก่อน ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสะออน แต่น่าจะล้มเลิกหมดแล้วล่ะที่เรื่องของสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะมีสัตว์ป่าอนุรักษ์ที่นี่นะคะ เรื่องสวนสะออนไม่ว่าลิงเสือจระเข้ลิงข้างบางชะนีอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเมื่อก่อน ตั้งแต่สมัยยายเด็กๆอายายสิบกว่าขวบอะได้มาเที่ยวอยู่ แต่ทุกวันนี้ไม่น่าจะมีแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานสันเขื่อน จะมีเก้าอี้ให้นักท่องเที่ยว มานั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์กันอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับทริปนี้ทริปไม่ได้ตั้งใจมานะคะ มาเกิดจากมาส่งหลานหลานตื่นสายมาส่งหลานไปโรงเรียน ก็เลยเอ๊ะเอะใจว่ามันอยู่ห่างจากโรงเรียนหลานประมาณ สองถึงสาม กิโล พาเพื่อนๆมาชมมาเที่ยว มารู้จักแหล่งท่องเที่ยวของกาฬสินธุ์เล็กๆน้อยๆดีกว่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ยายด้วย ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย